ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง ช้าๆเออตรงนั้นแหละ เอ้า ตรงพี่ตรงนี้มีรถอยู่ ผมข้ามมาฝั่งรถได้เลย
มีรถเหรอ
แถวที่มาร์คผมมาตรงเนี้ยข้างหน้าพี่เช็คดูเออตรงอู่พี่อาจจะมี เฮีย พี่อู๋ให้ผมไปรับปะ
รับดิ
ไอ้เฮียนี่ซวยไอ้เฮียนี่ต้องดูกูถ้ามึงไม่ดูกูมึงลบเยอะนะฮะ ไม่ใช่มัน
ขอแวะปืนเข้ามาก่อนดิ มันมีปืนยัง
มาพี่อู๋น้องฟาร์ม
ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นใช่ปะ
มีรถ buggy ข้างหลังนะมีรถ buggy ข้างหลังใช่ปะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ไปขี่ไปก็ได้เมืองนี้ไม่มีคน
มานี่ไม่ดีกว่า
ได้ได้แล้วแต่
ปล่อยกัน ลงไปสัก ตุกแล้ววะเนี่ย เหลือ37 คน ข้ามไปเล่นฝั่งเพื่อนเว้ย แต่มันไม่มีบ้านเล่นเลยตอนนี้ เอาดับก่อนก็ได้ให้มันเลย30ก่อนได้เล่น
บ้านเพื่อนน่ะน่าเล่น
ระวังหลังมานะเว้ย มาที่ รถมาได้แล้ว บ้านของ
แม่งชนบ้านเพื่อนเลย เรารอตัววิ่งข้ามถนนก็ได้พี่อู๋มีคนวิ่ง แน่
หิวไอ้สัส
<laughs> ยัดระเบิดใหญ่
แปลกนะ
ไปเร็วๆดิสัตว์
มันไม่ข้ามมาวะ
ไอ้เหี้ย ผมเริ่มกลับมากระตุกแล้ว ไม่รู้อ่ะ
สมมติมาแล้วกูจะวิ่ง
เดี๋ยวควิดเดี๋ยวพี่มาบ้านเราอ่ะ
มันจะวิ่งเข้าบ้านมึงนะ
โอเคเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ พี่อยู่มั้ย
บ้านนี้มีคนด้วยเนี่ย
บ้านไหน
เนี่ยสองชั้น
ใช่เหรอ
ได้ยินเสียงเดิน ต้องขึ้นดาดฟ้าว่ะเฮีย
เพื่อนเราห้ามผมเหรอ
ก็เล่นได้เนี่ยมา
ไอ้เหี้ยวงเล็กขนาดนี้คนเหลือ20
อยู่ท้ายวงก่อนนะ
เพื่อนบวกว่ะ ต้องไปช่วยปะ ไอ้เหี้ย
ตึกว่ะ ที่ตึกเพื่อนว่ะ โอ้เจ็บมากนะตอนนั้นกูเจ็บมากตอนนั้นแหละ ดึงได้ปะดึงได้ปะกูสโมกเลย จอร์ด
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
กูสโมกให้หน่อย มันทันอยู่
ไปได้พี่ เจ็ดแม่ข้างหลัง ตายสองตายสอง อยู่ข้างหลังนะข้างหลังนะ เพื่อนแม่งอ้อมมาข้างหลังข้างหลัง พี่หันไปทางผมเลยผมยังอยู่ไปอยู่ตรงนั้นเลย ทางไอ้ทางผมตาย นี่ผมไม่มีช็อตปาสโมกเลยผมค้ำให้พี่ ไอ้เหี้ยแม่งจะวิ่งมาเอาพี่อย่างเดียวเลยไอ้ ตายสองเลยพี่ <laughs> อยู่หมอบอะต้องหมอบ หมดแล้วพี่ มันเหลือตัวข้างหลังที่ยิงผมตัวเดียว ผมยิงเพื่อนมันไปสองแล้วพอพี่ได้ทำ damage ไปเนี่ย
ฟัง
ผมเล่น2 คิวแล้วอ่ะ เพื่อนเอาอยู่นะ โอ้สอง ไอ้เชฟเบอร์4ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย พี่ต้องเดินตามเลย เดี๋ยวพี่มีคูณ8วะพี่ซุ่มเงียบเหรอวะ อ๋อ ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง ช้าๆตรงนั้นแหละ
เอ้าเหี้ยทำอะไรของมึงเนี่ย ไอ้สัส
โอ้ยผมตกใจด้วยเลยสัส ทำเหี้ยของมันอ่ะ
ไม่รู้มันทำอะไรของมัน
ไอ้ยี่ผมจะดุ้งเลย เฮ้ยเดี๋ยวแม่ปลาสมองสู้ ผิว ต้องส่อง พี่นับเวลา5
มันโดดมา
ผมนี่เสียงมันเดินนะไหม พี่อูยังอยู่ นั่นไง ก็แดงก็แดง สวย ชนฟางนะ อยู่พี่อย่าเล่นตรงนี้ผมกลัว พี่เห็นป่ะน่ะ ไกลๆอะไกลๆไกลๆ
เห็นไม่เข้าวง
ผมบอกให้พี่เห็นก่อนไงเผื่อพี่ไม่เห็น ไอ้เหี้ยตรงนี้สวยจัด เอ้า กระสุนโดนหรือเหี้ยน่ะ
ยิงกูเลย ไอ้สัตว์เอ้ยท็อป5
ฮะที่ห้าเลยเนี่ย
เออกิฟตี้ละตัวเลยดีกว่าน่ะ5ตัวแล้วน่ะ โล่งจ๋าเลย
22ว่ะ
25 22เลยอ่ะ
ผมยิงไป2ตัวนะเว้ย
Infinite power.